เชื่อไหมว่า Nakhon Nayok มีที่พักที่ครบจบการเที่ยวได้ในที่เดียว ทั้งมีกิจกรรมให้ทำ มีร้านอาหาร มีร้านกาแฟ และยังมีบริการนวดสปา จนเราแทบไม่ต้องออกไปไหนเลยก็ได้ ที่นี่คือ Wangyao Riverside Resort เขามีห้องให้เลือกหลายแบบเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นพูลวิลล่าสำหรับคนที่มาเป็นกลุ่มหรือเป็นครอบครัว อ่ะเดี๋ยวเราไปดูข้างในกัน ห้องโถงกว้าง มีคาราโอเกะให้ใช้งานด้วย หลังนึงก็จะมีห้องนอน 2 ห้อง ห้องแรกนี้ต้องยกให้เป็น river view เพราะว่าเปิดม่านนอนชิลๆดูวิวแม่น้ำได้เลย แล้วห้องก็สวยมากด้วยนะ ส่วนอีกห้องก็คือดีไม่แพ้กัน ทั้งกว้างสะอาดและแอร์เย็นเจี๊ยบ มีห้องน้ำใหญ่ในตัวทั้งสองห้อง อุปกรณ์จานชามก็มีให้ครบยันหม้อต้ม แล้วก็มีสระว่ายน้ำไว้ให้เราเล่นกับชาวแก๊งด้วย แบบถัดมาก็จะเป็นเรือนไทยเล็กเขามีกิมมิคที่เปิดระเบียงออกมานั่งเล่นได้ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นห้องกาลปะพฤกษ์จุดเด่นที่เราชอบก็คือมีหน้าต่างบานใหญ่ ต่อไปคือบ้านต้นคูณ หลังนี้ต้องบอกเลยว่าชอบเป็นการส่วนตัวเอามากๆ ใครที่อยากนอนเสพวิวธรรมชาติแบบพาโนรามาแนะนำห้องนี้เลย มาต่อกันที่โรงแรมวังทารา ห้องใหญ่พื้นที่เยอะให้ความรู้สึกโล่งโปร่งสบาย แต่ถ้ามาเป็นกลุ่มหลายคน เขาก็มีวังทาราริมสวน ที่มีห้องพักถึง 4 ห้องในหลังเดียว แบบสุดท้ายโรงแรมลีลาวดี จะมีต้นไม้สีเขียวล้อมรอบ บรรยากาศผ่อนคลายสุดๆ ภายในรีสอร์ทเขามีโซนแก่งที่มีกิจกรรมให้เราได้ทำทั้งเล่นน้ำพายเรือคายัก และให้อาหารนกกับแพะ นอกจากนี้เขาก็ยังมีอาหารให้บริการ บอกเลยว่าอร่อยและราคาเป็นมิตรมาก และฉันต้องขอป้ายยาสิ่งนี้ น้ำจิ้มหมูกระทะดีเวอร์แบบแสงออกปาก และความประทับใจที่สุดของการมาที่นี่ คือพนักงานของเขาบริการดีมากทุกคน ใครกำลังวางแผนเที่ยว Nakhon Nayok ลองมาสัมผัสที่นี่ด้วยตัวเองกันนะ